สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องครับผม มื้อนี้ผมมาเกี่ยวหญ้าให้งัวนะครับ ก็อยู่ที่แปลงหน้าครับแปลงให้หน้านี่แหละ แต่ว่าหมองนี้นะครับผม ได้ปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้ามูริเวอร์เพื่อที่จะ เก็บเมล็ดขายครับ ผมพาพี่น้องมาเบิ่งหญ้าที่ผมสิเกี่ยวให้กระต่ายครับ ให้งัวผมเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้ว ก็มาเบิ่งผมสิเกี่ยวหญ้าให้กระต่ายครับผมบ่ฮู้ว่า หญ้าชนิดนี้นะครับเขาเอิ้นว่าหญ้าอีหยังนะครับนี่ แต่ว่า เคยได้ยินมีคนบอกว่า เอ่อหญ้า หญ้าปากควายนะครับหญ้าปากควายนะเพิ่นว่าจังซั่นนะครับก็คือ กระต่ายผมลองเอาไปให้กระต่ายเบิ่งครับกินดีขนาดครับผม ก็คือ เบิ่งลักษณะของต้นแล้วนี่มันสิมี เอ่อกากใยไฟเบอร์หลายนะครับนี่แต่ว่า พวกโปรตีนพวกอย่างนี้บ่ฮู้นะครับแต่ว่าเอาละ มันบ่มีสารเคมีนะครับอืม เนี่ยฮะหญ้าดอกมันเป็นแบบนี้ครับหมากมันนี่ ก็บ่ฮู้ว่าหมากเอ่อหญ้าอีหยังนะครับแต่ว่ากระต่ายนี่กินดีขนาดครับกินดีแล้วก็ ขี้ของกระต่ายนี่คือ สุขภาพดีเลยครับเบิ่งสังเกตขี้นี่คือขี้เป็นก้อนแข็งนะครับ คือขี้บ่ บ่เปียกนะครับขี้บ่เปียก อันนี้ก็ผมเห็น เป็นยังผมยังเอามาให้กินนะครับ ผมเห็นเอ่อช่างจอยนะครับอืม เอ่อไอไอมิดไอสมิธนะครับเพิ่นเอาให้กระต่ายเพิ่นว่ากระต่ายเพิ่นกินดีว่าซั่นผมก็เลยลองเบิ่งครับเออ สรุปแล้วคือกินดีอีหลีครับนี่หญ้า จักหญ้าอิหยังบ่ฮู้ครับเอาเอิ้นว่าหญ้าปากควายก็แล้วกันครับเพราะว่าควายก็กินดีงัวก็กินดีครับนี่หญ้านี่ ก็เกิดตาม ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮานี่แหละครับ ภาคอีสานก็สิหลายอยู่ดอก นี่ครับ ก็กินแบบนี้แหละกินต้นมันนี่ ผมเกี่ยวเอาเกี่ยวเอาจังซี่แหละครับเกี่ยวหมดกำจังซี่แหละให้กระต่ายกินครับ ก็คือ อาหารกระต่ายครับ ให้กินหญ้าที่หลากหลายครับให้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ มันก็สิกระต่ายก็สิกินดีแล้วก็สุขภาพดีนะครับ นี่ เอามาแนะนำแค่นี้แหละครับ กะเกี่ยวไปแล้วกะ อ่าพึ่งร่มไว้ครับพึ่งร่มไว้ อ่าสัก สามสี่ชั่วโมงก็ได้จังให้กินครับอ่าแห้งหลายโพดก็มันก็บ่แซ่บพุ่นว่า อ่ากระต่ายก็บ่ค่อยกินปานใดถ้ามันแห้งโพดครับ ก็ให้กินปกติแหละครับ บ่ต้องไปพิธีพิธันอะไรอีหยังมากมายครับเลี้ยงกระต่าย อ่าคิดเบิ่งว่ากระต่ายป่ามันอยู่จั่งใดกินจั่งใดก็เอาจั่งซั้นล่ะครับ อืม ระวังแต่ว่าอย่า หญ้าพวกอิหยังมันท้องเสียก็อย่าให้กินแค่นั้นล่ะ อันนี้คือสิมีกากใยไฟเบอร์หลายครับนี่ เอาแนะนำแค่นี้ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ